เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมเหรียญรัชกาลที่ 9 ราคาหน้าเหรียญ 50 สตางค์และ 25 สตางค์ ปีพ.ศ. 2493 ค่ะ ไปชมรายละเอียดของเหรียญกันเลยค่ะ มาดูเหรียญแรกกันก่อนเลยนะคะ เหรียญรัชกาลที่ 9 50 สตางค์ค่ะ ปีพ.ศ. 2493 มาดูด้านหน้าเหรียญนะคะ เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ด้านซ้ายมีพระปรมาภิไธย ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีคำว่ารัชกาลที่ 9 ค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญกันบ้างนะคะ เป็นรูปตาแผ่นดิน สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ด้านบนมีคำว่ารัฐบาลไทย ด้านล่างนะคะ มีตัวอักษรและเลขไทย พ.ศ. 2493 ตรงกลางเหรียญด้านซ้ายมือนะคะ มีบอกราคา 50 ด้านขวานะคะ ตรงกลางมีอักษรย่อ สต. จุด มาชมเหรียญรัชกาลที่ 9 25 สตางค์ ปีพ.ศ. 2493 กันค่ะ เหรียญนี้นะคะมีรูปแบบเหมือนกับเหรียญ 50 สตางค์ที่กล่าวกันไปแล้วเบื้องต้นนะคะ